สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตัน
โอ้ย เราโอ้ย มารบกวน เอาไงเบ เอาโป โมยทายยังไงยังไงเด้อ อาจุ่ม
ใจเย็นครับ ใจเย็น
คนสูงก็แล้วมันพอดีกับสังกะสีนี่
ให้สักปกสองปก
เออ นี่นะ ผมไปทำกับนี่ ปู่ตานี่
เน้นๆ อ่ะ
แว่นตาผมแตกหมดเลย
เพิ่นเน้นให้ที่หัวเลยครับเมื่อกี้
อาจารย์เนี่ยอะไร ใส่กระเป๋าดูมัน
เออ เออ ไม่นะ อันนี้ถุงยาผม
ก็ต้องใส่ในคออาจารย์ครับ
จำกันได้ไหมครับทุกคน
ใส่นี่ไปเลยนะ
อาจารย์สายนะครับผม
มัน
5 ล้านเปอร์เซ็นต์ มาบนล่างจริงๆ นะครับ 5 นะ
<laughs>
นี่นะ
ถ้าใครวิ่ง 5 นะ วิ่งเป็นแสนได้เยอะนะ
ครับ
ถ้าวิ่ง 5
เออ วิ่ง 5
มาจริงๆ เนาะ
ครับ ครับ ตอนนี้ขออนุญาต เดี๋ยว ใส่ละธูปเขา เนียงหน้าเต้นพิเศษ พิเศษ ถวย ถวยมันก่อน
นี่ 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 ปู นี่ นี่ นี่
โอ้ย โอ้ย อ่ะ ทำไมเลยใช่ไหม
จ้า จ้า อ้อยตา
จะต้องทำไมทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่หมดค่ะ
ไม่ก็เต้นกี่อย่างหน้าบ้านตีเวียเบิดเลย
เกดะมอเวกระด้าวนะนางรถ
เออ
วันนี้เปลี่ยนสถานที่นะครับ
ต้องทำ เทียนให้มัน อย่าให้มันงอมันแง มันตรงตรง เออ
อาจารย์สาย
สาธุ สาธุเด้อ เราเอาไว้ไงเนี่ยก็กิโมติทอยนี่มอ เป็นปึงบารมีเราเอาหลักเด้อ กุนเจ้าเด้อเลย นี่ตอนฉลองเนี่ยผมเอาหนังมาจ่อหนึ่งนะนี่
นี่นะครับ
เออ ผมฉลอง ผม ตอนนั้นผมเอามาแต่ศรีสะเกษ ผมโทรเอาเลย ไพรัชศูนย์การค้า
อ๋อ เลขเข้าเต็มๆ เลยบอก
ไม่ใช่ ไอ้ผมถืกตอนนั้นนะ ถืกตอนผมทำศาลพระภูมิอยู่ในบ้านผมนั่นแหละ ก็เลขมันเขา ไอ้อาจารย์เขามาทำไอ้พิธีศาลพระภูมิผมนั่นแหละ เขาบอก ผมก็เลยซื้อ 1,000 ถูกพอดีเป๊ะ <laughs> ได้ เออ ได้
สามตัวเหรอครับ
สามตัวเหรอคะ
ใช่ สองตัว เออ
โอ้
ได้ 7,000 เอา 70,000 ครับ ครับ
เอาหนังมาเล่นเลย
เลยก็เอาหนังมาฉายฉลองให้พ่อปู่นี่แหละ
ครับ นี่ก็ให้ถูกเยอะๆ เอาหนังมาฉลองบุญกฐินได้เลยก็นี่
เดี๋ยวดูระเบียบวินัยก่อน
ระเบียบกันเด้อ
ดูระเบียบก่อนครับ อาจารย์ก็จะมีพิธีเยอะขึ้นเลยนะครับ
หลังเช็คระเบียบ
ถูกต้องแล้ว
ว่าถูกต้องหรือเปล่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ น้ำ รวมถึงขันที่นำมานะครับ
เออ
ขันแปดหรือเปล่าเนาะ
เออ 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 ขันห้าขันแปดนี่ถูกแล้ว ตอนนั้นนะมันหยิบไม่ถูก มันถูกเหมือนกันหมดนะ
อ๋อ
เออ อันนี้มันถูกแล้วนี่ ตัวนี้
คือระเบียบ
ก็
ระเบียบใช่ไหม
เออ มันผิดไปหน่อย
ผิดไปหน่อยนะครับ เอาวันพระก็ไม่
เออ วันพระ ผมก็บอกอยู่ว่าวันพระมันอาจจะ
เคลื่อน
อาจจะเคลื่อนจะแผ่วไปทางอื่นนะ
ลดลงมาแต้มหนึ่ง
เออ ลดแต้มหนึ่งก็ถือว่าถูกแล้วทำขนาดนี้นะ
ครับ
ถ้าใครซื้อเป็นมันก็ถูกนั่นแหละ
อาจารย์บอกว่า 5 มาล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์ วันนี้สงสัยไม่กล้านะ
ครับ
สาธุ สาธุ ถ้าเห็นจริงๆ นะ สาธุเด้อ เราก็เนี่ย កូនចៅនេះ គេមកถ่ายทำ YouTube គេសុំឲ្យល្អ ឲ្យទៅឲ្យល្បឺល្បីធ្វើសាល្អឡាក់ យ៉ាងណាយ៉ាងណីក៏កូនចៅក៏កើយមកសុំមកសែនមកថ្វាយគុណល្អ មិនថាទីសម្លបាយចង្ហាន់អីក៏ថ្វាយល្អប្រចាំ ចាំភ្លេងថ្ងៃសីលថ្ងៃបិណ្ឌថ្ងៃសែនរដូវ មិនថាទីស្លាកផាត់ មិនថាទីលោកចេញភាសា មកឲ្យធូបឲ្យទៀនថ្វាយចង្ហាន់ល្អตลอด ថ្ងៃនេះក៏គេមកសុំโชคសុំលាភ សុំโชคសុំលាភនឹងល្អเด้อ
สามตัว
ហើយสามตัว គេអោយ គេអោយហ៊ុនណា ឡូវគេថាគេមិនយកហ៊ុន គេយកអាใต้ดิน เลขท้ายรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 วันที่ 16 วันที่ 16
ตุลาคม
ตุลาเด้อ เราวันที่ 16
ครับ
ตุลานี่គេសុំឲ្យបានបីតោ ឲ្យត្រង់ត្រង់ ឲ្យเรา ឲ្យត្រង់เด้อ เราเด้อ នាងមួ
ครับ
នាងមួជាជាកន្ទេលមិនកាន់មកเลย สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ
ตากินไทยไป
ขอสามตัวตรงๆ นะครับ
จะเอาก่อนไหมคะ
อะไรครับ
สาด
สาดอยู่ในรถมีไหม
ไม่มีอ่ะ นี่น้องเตี้ยงแต่ยัง
หมอเปลี่ยน
ผมไปให้
เด้อ เราคือថាថ្ងៃនេះក៏គេមកถ่ายทำ YouTube ក៏មានផ្លែឈើ មានផ្លែឈើ មានត្រួយកក ក៏មានហើយขันห้าขันแปด មានកក មាន ណាខាន់លូទៀតហើយ នាងភ្លេចប្រាប់ទៅ នេះដាក់ណាំលូក៏ได้ តែវាលូផងកក អើ ឡូភ្លេចលូបាន
เด้อตา อันนี้នាងយកមក
ដាក់ទុកទៅចាំអុយគេចាប់
ឲ្យគេចាប់
ឲ្យគេចាប់អុយ
ថានឹងអាណា
ចាប់ស្នេហ៍ក៏អុយគុណល្អជួយតម្រង់នេះចាប់ធូបក្លៃផងเด้อ អុយល្អជួលយកដៃមកតម្រង់អុយចាប់អាណាវៀងត្រូវក៏អុយល្អប្រាប់ផង សុំមានថ្វាយ មានផ្លែឈើ មានขันห้าขันแปด ធូបប្រាំបួនក៏អុចហើយ ស្នេហ៍ក៏មានผลไม้ មាននំ មានទឹក មកថ្វាយគុណល្អគ្រប់គ្រប់
យើងនំបងសឹកមកបានបីតូ
ហើយក៏មិតនាងក៏មិត ក៏មិតសេង
លុកលុក
មិតកុំអុយមិតបានផ្សេង ពុងធ្វើវាមិនត្រូវ
โอเคไหม โอเคปะ
មិតគឺអីកុំអុយមិត
ได้เนาะ
នៅយ៉ាងเดียวเลย ចាំមើលទៅស្ដាប់មើលទៅ เอาไปไหนก็อยู่นะ สาธุ สาธุเด้อ เราขาดจังหวะបន្តិចមិញ ផ្កា 5 គូ 5 គូគឺ 10 មានកថាកាន់ពេទ្យ សងមួយកណាត់ស្តាង ខាតាំង แล้วก็ 25 บาท 25 ដុំល្អ មានของหวาน មានផ្លែឈើ គ្រប់គ្រប់ ឯងមកថ្វាយគុណល្អ ធ្វើពិធីសិនណោះ ស្នេះក៏កូនចៅនឹងសុំ ตีนមួយ នេះ អានេះមួយ
อ่ะ เดี๋ยวจะส่องแล้วนะครับ
អានេះមួយเด้อ ល្អ សុំថាល្អនឹងអុយបណ្ដាលឲ្យឃើញ នេះក៏កូនចៅនឹងសុំចាប់ធូបក្លៃឲ្យគេអុជសិនណា ល្អមន្តប្រុសឲ្យចង្អុលដៃឲ្យត្រូវเด้อ នឹងទ្វីចាប់ នឹងទ្វីចាប់សិនเด้อ ល្អ សាធុ សាធុ
ก่อนนะคะ ให้ปู่ให้ตัวที่ออกที่ถูกนะคะ
จะเสี่ยงจับธูปเสี่ยงทายด้วยเนาะ
នេះគេថានៅត្រេះ
อยู่ตรงนี้ ตัวที่ออกที่ถูก
សាធុ នាង អុជណា អុជទៅហៅទៅសៀត ទុកត្រាសៀតត្រោះเลย មិនได้เด้อ ចាំសៀតអី បានយកសៀមទៀតបងឯនេះ
จ้า
អូយ នៅខ្មាត់កំសោថ្នាក់សៀមផង
តែគេស្ដាប់មិនได้
វាត្រូវបេមុខមួយនេះណែស្នេះ ល្អเด้อ ត្រូវបេមុខកើត សាធុ សាធុเด้อ ល្អអើយ អូ មិនទាន់បានធ្វើពិធីខាងនេះសិន នៅមិនទាន់រួច មិនទាន់រួចតើ មិនទេ ឈប់ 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 អូយ ភ្លេចនោះ ទុកឲ្យត្រូវសិន ទុកឲ្យត្រូវដេលសិន មិនទាន់រួចទេ
อาจารย์จะส่งเลขเลยครับ
หลายคนอาจจะจำ
នាង អុជបានសិន យកសិទ្ធអុជសិន នឹងតាំងនមោសិនហេ នមោ ไป <coughs> ជំរំទេវតាសិន
อาจารย์สายตาทิพย์
อาจารย์สายตาทิพย์เนาะ
แต่ว่าวันนี้มันจะทิพย์หรือเปล่าเนาะ ไอ้งวดที่แล้วก็แต่งตัวก็ไม่สวย แต่ไอ้เลขเบอร์อยู่ข้างหลังนั้นเป๊ะๆ เลย ไม่มีใครสังเกตดู
ไม่ดูเลย
เปิดดูเถอะ ถ้าไม่เชื่อผม
อยู่กับเสื้อปะคะ
อยู่กับเสื้อสีแดงนั่นแหละ
เลขอะไรไม่ดูเลยวันนั้น
56 ข้างหน้ามันมี 59 อีก
บนล่าง
เสื้อตอนนั้นมาทำพิธีตอนนั้นนะ
เสื้อสีแดงนู่น
เสื้อสีแดงนั่นแหละ เสื้อธรรมดาธรรมดา วันนี้ก็ไม่สวยหรอก แต่ก็ไคแน่กว่าเก่าจักหน่อยหนึ่งเพิ่นว่า สาธุ สาธุ แล้ว សុំเด้อนี่ โดดพองเคลียร์เตะ โอ้ ไม่ก็อันนี้เลย โดดเลยบ่ โอ้ โอ้ เสี่ยงทายไม่ถูก
ตรงนั้นนี่นะปุ๊ ธูปนะ แต่บอลจะเอาธูปนะ
เตะกระบาลเองก็เตะ
ไม่ใช่เรียกปากนะ
เคลียร์เตะ เคลียร์เตะ กราบเราសិន
เริ่มพิธีนะฮะทุกคน
เด้อ เราเด้อ ไงเนี่ย มันตั้งจัดตั้งสถานดอลกุลเอาหลักนี่เอง ระบือระใบถือสา โกนเจ้า กินับถือหมด ต้องไปดึกดำบรรพ์ ต้องไปกุศลกุนก้น ต้องไปเจ้ามันต้นก็ ที่โบสถ์ ต้องไปโบสถ์จ้ะ จนดอลโบสถ์ថ្មី ต้องปี โว้ យូរហើយ แล้วก็โมมเติ้นก็ถ้า 200 กว่าปีแล้ว วัดบ้านไทรนะ 200 กว่าปี หลวงเอานี่ก็
วัดบ้านไทร
ก็อยู่ด้วยกันมาก็ 200 กว่าปีเหมือนกัน ก็นับถือมา แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นไม้ เป็นไม้ เขาทำอะไรนะ แบบ กี่เรียกนะ แค่ใช่ไหม
อ๋อ แบบ
กี่เรียกแบบบักๆ เป็นหลักนะ เขานู่นอยู่ตรงโน้นแต่ก่อน ไม่ได้ทำตัวนี้นะ แต่ก่อนนะ
จ้ะ
พอดีถ้าใครมาล่วงเกินหรือพูดไม่ดี มาฉายหนังเหมือนกันนะ ฉายหนังถ้าไม่มาขอสมาหลวงพ่อปู่นี่ก่อนไม่ได้ ฉายก็ไม่ติด เครื่องไฟก็เปิดไม่ติด อาจจะถ้าพูดไม่ดี อาจจะเครื่องอักสมัยแต่ก่อนเนาะ เครื่อง 16 มม. นะ มันจะไหม้เลยนะ สมัยโน้น สมัยตั้งแต่ผมอยู่เด็กน้อยวิ่งไปโรงเรียนนะ ตอนนั้นแหละ ผมก็มาดูหนัง ดูช่วงนั้นมิตรชัยบัญชา ใครล่ะ โอ้ เยอะแยะ ดาราหนังเยอะ สมัยตะกี้นะ สมัยก่อน มาดูหนัง มีแต่หนังเร่ หนังหุ้มผ้ารอบ <laughs> เขามาฉาย ถ้าใครมาฉายหนังแล้วทำหมอลำก็เหมือนกันแหละ หมอลำ ว่าแต่มวยหมอลำ ถ้าไม่ได้มาสมาหลวงพ่อปู่นี่ก็คือจบไม่ได้ เครื่องไฟก็ไม่ติด
มีตามตัว
ฉายก็ฉายไม่ได้ ฝนตก นี่ วันนั้นนะมาขอว่าอย่าตกนะ เมื่อวันเขาเอาดนตรีมาเล่นวันนั้นนะ อยู่มาจากสุรินทร์ เขาจ้างมาบุญนี่แหละ บุญสารทไทยนั่นแหละ บุญสารทไทย เขาเรียกสารทไทยใช่ไหม นั่นแหละ ว่าฝนอย่าตก ไม่ต้องตก เวลาแห่กฐิน อ้อ แห่ไอ้ปู่ตาก็อย่าให้ตกนะ มันก็ไม่ตกตลอดทั้งคืนเลย วันนั้นนะ ทีนี้ตั้งนะโมก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> สามครั้งแล้วเนาะ แม่นบ่ เนี่ยครับ <coughs> สาธุ ปริตวานะ เมตตัง สมิตา ภะทันตา วิกขิตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สาธุ สาธุ ត្រូវបែរខ្នងទៅលោកល្អเด้อ ស្នេះ វាត្រូវបែរមុខទៅកើត สั่ง ต้องหันหน้าไปทิศตะวันออก หมวกข้างในวะ ถ่ายทำทางนี้ก็ได้ หรือทางโน้นก็ได้ มันเกะกะไม้เนาะ สาธุ สุเด้อเราเอ้ย ตีนมวย อันนี้มวย โอ้ย เราเอ้ย ឃើញនឹងភ្នែក បណ្ដាលនឹងភ្នែកเด้อเราเอ้ย
ครับ ขอสามตัวตรงครับ
ឃើញបននេះ อาจารย์สายตา
สายตาทิพย์นะคะ
จะทิพย์เหมือนวันนั้นเนาะ วันนั้นก็ ถ้า ก็ว่าถูกก็ไม่เชิง ว่าผิดก็ไม่เชิงวันนั้นนะ มันมีเลข 5 แต่วันนั้น วันนี้จะกล้า จะทำแบบหารว่าบ่น้อย ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย สงสัยจะไม่ <laughs> ว่าเหมือนเดิมหรอก กลัว สาธุ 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 เราគ្រប់គ្រប់ទិស នៅទិសណាស្ថានណា เราសួងមកជួយតម្រេតម្រង់ เราหลักផងเด้อ ไงเอ้ย เราหลัก ធ្វើមើលមក គេមកពីឆ្ងាយ មកពី YouTube ช่อง YouTube សូមឲ្យឃើញ បណ្ដាលឲ្យឃើញផង ឲ្យជាក់ណាឡើងបុណ្យเรา
มาดีไหมบ้าง
มันนิ่ง มันนิ่งว่ะ มันเลขไม่นิ่ง เออ ไม่นิ่ง เอา เราเอานิ่งๆ เราเอามุยๆ นิ่งๆ นิ่งๆ
เลขยังไม่นิ่งนะครับทุกคน
โอ้ย ไปนิ่งๆ เรานิ่ง
ถ้าใช่เลขจะนิ่งนะครับทุกคน
มันนิ่ง มันไม่นิ่ง ม้วนเราม้วน นี่มันนิ่งรวด ไงเนาะ นิ่งจะนับได้ไงเนาะ นิ่ง
นิ่งมากก่อน 5 5 มาแล้ว ชัดมาก
ล่างแล้วล่าง ม้วนแล้ว บ้านเคยเฮาใบโตข้างเลย แต่
สามตัวเห็นแล้ว ต่อไป
สามตัวเห็นแล้ว สมล่างแล้วล่าง
ขอล่างต่อครับ
ล่าง ล่างปีโต คือช่อย เห็นแล้วครับ ไหนล่ะ ไอ้กระดาษที่เขียน
นี่น้อย ส่งให้ ครับ
ที่เขียน
ปากกาหนู
ได้แล้ว
ปากกาอยู่นี่ครับ
ตัว
เห็นแล้วครับทุกคน
วัน
เออ
สามตัว
เออ เอา เธอหมดไส้ เธอวันที่หมดไส้
จานเต็มๆ นะครับทุกคน
เออ
เป็นสายตาทิพย์นะคะ
อาจารย์สายตาทิพย์นะครับ
เอ๊ะ เคยไหม แบบไหม ล่าง เอ๊ะ มันก็เลยจะเพลก
ลืมเนาะ
เออ ลืม แต่ไม่ลืมหรอก แต่ว่า โอ้ เห็นแล้ว แล้วคิดถึง เอ้ย คิดฮอดแล้ว เออ เห็นอยู่ เออ อันยังบอกไงล่ะ
เปิดเลย
ดึงได้เลยครับ ดึงได้เลย หมุนแล้วดึงได้เลยครับ
ไหนล่ะ
ทม
ยังอยู่อาตุ อยู่อาทม
จ้า
ครับ
อ๋อ
โอเค
อ่ะ ลุ้นครับ
สาธุ สาธุ កុំឲ្យខុសខូចឈ្មោះเด้อ เรารักเอ้ย កុំឲ្យខូចឈ្មោះเด้อ
อาจารย์บอกว่าอย่าให้เสียชื่อเด้ออาจารย์
ครับ อาจารย์บอกว่าอย่าให้เสียชื่อเด้อ
มีที่เดียวครับ มือเดียวนะครับ มองเลขเป็นตาทิพย์ครับ
ขออภัยนะครับ
ตัวใหญ่ด้วยกัน
ทะเบียนรถพี่มณี ทะเบียนรถพี่มณีเลย โอ้โห เต็มๆ เลยจี
856 วิ่ง 8 ล่าง 8
วันนี้ไม่กล้าว่าเหมือนเดิมนะ ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าซื้อมากนะ ซื้อเล็กๆ น้อยๆ คนไหนรวยๆ ก็ซื้อเยอะๆ คนไหนทุกข์ๆ ซื้อละ 20 30 ไป เออ ถ้าผิดก็อย่าด่าลุง อาจารย์สายตาทิพย์นะ ทุกๆ คนนั่นแหละ
ค่ะ
เออ
ถ้าชอบไปซื้อเนาะ
เลข 8 เออ นี่แหละ 8 นี่วิ่งตัวเดียว 8
ตัวเดียวคือ 8 เด้อ
เออ
อาจารย์บอกไม่ได้
ครับ
เลข 8 นะครับ
แต่ว่ามั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจอยู่ เห็นชัด
เห็นชัดเลข 8
เพราะตัวนี้มันเละวิ่งมาสองครั้ง ตัวนี้มาครั้งเดียว แต่ว่าตัวนี้มันมาสองครั้ง
อ๋อ ที่ว่าเลขไม่นิ่งกันใช่ไหม
เออ ไม่นิ่งเลย มันมาทีแรกมันไม่ชัด รอบสองมันนิ่ง นี่ไอ้ตัวบนนะ สามตัวนะ แต่ก็ไม่แน่นะ อย่าไปเชื่อผมหลายเนอะ อย่าไปเชื่อไอ้ตาลูก ไอ้อาจารย์สายตาทิพย์
ค่ะ เป็นแนวทาง
อาจจะพอเปลี่ยนที่ใหม่ด้วย แล้วแต่หลวงปู่ลักษณ์เขาจะให้ยังไงก็เห็นอย่างนั้นแหละ
เป็นแนวทาง
เออ แนวทาง วันนี้ไม่ทำพิธีไม่เหมือนตอนนั้นยาว เพราะว่าพูดเรื่องอดีต ผมไปอยู่กับหลวงปู่สวงตอนนั้นนะ เออ แต่อันนี้อยู่กับหลวงปู่ลักษณ์ในวัดก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ครับ
ใครมาลบหลู่ไม่ได้ ก็ใช้หนังใช้อะไร ถ้าไปพูดผิดพูดอะไรหรือไปเยี่ยวไปอะไรผิดที่ เดี๋ยวก็รู้จัก
ครับ
เออ แน่นอน
อันนี้อาจารย์สายก็ให้ตามที่เห็นเนาะ
เออ ตามที่เห็น
ครับ ถ้าใครชอบก็สามารถซื้อตามได้
นั่นแหละ ถ้าผิด ถ้าถูกหรือผิด ผมขออภัยอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
เออ ของไม่แน่นอน
ครับผม
แต่คนรวยซื้อเยอะ แต่คนทุกข์คนยากก็ซื้อเล็กๆน้อยๆไป มันจะหมดเงิน เออ
มีตามเกิด
ตามมีตามเกิด
ให้เป็นแนวทางนะทุกคน อ่ะ ฝาก
เอาแค่นี้นะ ไม่ต้องยาวยืดมาก เออ
ผมท้ายคลิป
ครับ อ้าว สวัสดีทุกๆคน เออ
ถ่ายตรงๆเนี่ย ให้ถือแล้วก็ถ่ายอย่าง
อ่ะ ขอถ่ายตรงๆเลยครับ
ก็ถ่ายตรงๆเลย
ทางนู้นดีกว่า มันจะสวย
อ๋อ ทางนู้นเนาะ
ใช่ มันจะได้
เออ
ครับ
เขียนตาทิพย์ เอ้ย <laughs> จะใช้รอบใหม่ใช่ไหม เออ
ก็เป็นแนวทางนะครับทุกคนใครชอบก็
สีเดียวกันนะ ตัวนั้นแหละ ไอ้ตัวเดิมนั่นแหละ แล้วยังไง
ลองเอาไปซื้อดูนะครับ
ตาทิพย์
ตัวงวดที่แล้วเนี่ยของอาจารย์สายก็ 5 นะ
มีพี่น้อง
5 มาบนล่างเด้อ
พี่น้องเขา 52 อะ เออ
เลขธูป
352
ควรอยาก
นี่ค่ะ
อ๋อ 392
อาจารย์
96 เลยนะ
เลขธูป
เอาอีกใช่ไหม
อาจารย์ เดี๋ยวหนูขอฝาของ
เออ เอา
เดี๋ยวมันจะลุก
เป็นเลขหนึ่ง
เนี่ยทุกคนเนาะ วิ่งตัวเดียวคือ 8 นะฮะ
ครับ
สามตัวคือ 858 นะครับ
ครับ
สองตัวล่างคือ 87 เนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับผม
ครับ
ใครแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ครับ
อ่ะ ใครชอบก็
ใครชอบก็ซื้อ ถ้าถูกกับความฝัน หรือได้มาแต่ทางอื่น ถ้าถูกกับอาจารย์สายตาทิพย์ก็ซื้อไปหนักๆหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ แล้วแต่เขาชอบเนาะ
จ้ะ
ครับ เพราะว่า
เอาแน่นอนไม่ได้ เพราะว่าผมเห็นยังไง ผมก็บอกอย่างนั้น
ครับ
เมื่อไอ้งวดที่แล้วผมก็บอก 285 งวดที่แล้วนะ ก็กับ 25 ผมก็บอกว่าระวัง 6 เออ ระวัง 6 แต่มันก็มา 6 จริงๆ ก็บอกว่า 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ เลขตัวเดียว วิ่ง 5 มันก็ถูกต้อง แต่งวดนี้ คอยดู
8
อย่าเพิ่งด่าผมนะ <laughs> อย่าเพิ่งด่า ผมนี่กำลังถ่ายทำสองครั้งนะ ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่ 3 นี่ครั้งที่ 2
ครั้งที่ 3
ครั้งที่ 3 ผมจะหยุดพัก หยุดพัก เออ หยุดพัก แต่ทำตรงไหนเนี่ยผมยังไม่บอก
จ้ะ
ครับ
มีที่ไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่บอก
จะให้ทำสามครั้งก่อน
เออ จบสามครั้งผมจะพักประมาณงวดสองงวดหรือสามงวด
จ้ะ
ถ้าติดไปเลย ติดแจ๋ไปเลยไม่ได้
จ้ะ
อ๋อ ไม่ได้
มันจะเขว
จ้ะ
เออ ไปเขวไปทางอื่น
ครับ
เอาแค่นี้นะ ให้โชคดีทุกๆ คนนะ
ครับผม ขอบคุณครับ
โชคดี โชคดี ถ้าใครเห็นลุงสายก็คงจะรู้จักแหละ เจาะน้ำบาดาลอยู่ตรงไหนเห็นหมด อ่ะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ